ขนมห้าบาท
จะหลอกน้องคุณ
พ่อเราก็สิหา
ก็หลอกน้องสิบบาท
พ่อเราแปดสิบห้า
คนหาไม่เลี้ยงไม่ได้
เออเอาเงินเหรียญผสมเงินแบ่งให้เรา
เขาเอาน้ำมากิน
แกะอะไรบ้างเนี่ย ได้ได้ เดี๋ยวมาลงไปเคลียร์ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเก๋เก๋สวัสดีค่ะเก๋เขามาเห็นบ่ป้ากะอ่านบ่ ท่านไหนยางไปขายของลุกขึ้นมากะ คอมเมนต์ตกใส่ล่ะ โอ้ยมื้อนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆมาเป็นกำลังใจให้อุ่นหนาฟ้าขางขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อจะเด้อที่เขามาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากมาย ได้ล่ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ มั่นเมื่อติจาประกวนมาแต่ <laughs> ได้ล่ะ ขอบคุณหลายเด้อจ้ะเด้อขอบคุณน้องเก๋ที่มา ป้าไม่ได้ทักขอโทษขออภัยนะคะน้องเก๋ อันกำลังยางขายของอยู่ก็เลยบ่เห็น น้องเก๋ขึ้นไหลป้าไปเห็นอันนี้ผู้เฒ่า
หลอดอาจารย์เย็น
อายาว่าจะว่าสวัสดีค่ะป้าไปเห็ดอันบัตรคนเฒ่าแม่ ไปลงทะเบียนคนเฒ่า อบตสวัสดีค่ะน้องเสือสวัสดีนะคะ ป้าไปเห็ดอันบัตรคนเฒ่าเพิ่มเตได้เห็ดบัตรคนเฒ่าน้ำเขาได้นี่กำลังได้เห็ดกำลังแต่สิได้เงินคนเฒ่าแล้วได้นี่ กำลังกำลังไปลงทะเบียนน้ำเขากับ พี่หนากลัวๆพุ่นละ น้องนงพรสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อเห็ดหยังแล้วก็ ไป โอ้ย ขอบคุณนะคะ ย่างไปย่างมากอะ กับไปประท่านหมูแต่ช่วงน้องเก๋กับเอ้ยน้องเก๋กับ น้องด้าขึ้นนั่นละช่วงนั้นกำลังไปเห็นเงินคนเฒ่าอยู่บ้านยายเล็กอยู่ก็เห็นเด็กอยู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ป้าไล่บ่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัยเด้อคันแม่นไล่บ่ทั่วถึง สวัสดีสุผู้สุคน ทักทายทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ขอเวลาอีกหนึ่งนาทีป้าก็จะลงไลฟ์นะคะทุกคน ขอบคุณสิบห้าท่านที่ยังอยู่กับสิบแปดไลค์สิบแปด love ปาด มื้อนี้ได้เกือบยี่สิบ love พะละ ยางหมัน มันอยู่แต่ต้องการมันกว่าพะนะอ่ะแบบขนๆหลายๆนะมันจะได้ ขนๆหลายๆมันก็แสบหลายแล้วเนาะ เม่นบ่ท่านเฒ่าแล้วว่าซั่น <laughs> น้องเก๋วะ อย่าเผาเฒ่าอย่าเผาเฒ่า
แล้วเขาซื้อน้ำสิบบาท
บางทีก็ถือใจยิงแขวแกกแตกมา
แม่โอนไปแล้วนะ
คนไข้ก็บ่ได้พักผ่อน พี่สาวมาดามสวัสดีครับจากน้องเสือนะคะโอ้ยอ่านกับท่านขอโทษขออภัยเด้อสักหาสมโมง นะตอนเย็นว่าซั่นอ่าไผสิหาสมโมงมึงก่อน โอ้น้องเอ็ด <laughs> กาบ่หาสมโมง บ่ได้ทักหมู่ก็สิเปิดทิมพังหมู่ตัว อืม ขอบคุณนะคะบางมื้อเขาไปจอบอยู่กะแต่กดไลค์ให้แต่บ่ได้เขาไปลงลงไปทักทายบางมื้อบ่มีเวลาอีหลีก็ขี้คร้านทักทายเพราะว่า เขาไปทักทายแล้วก็บ่ทั่วถึงพี่น้อง มันก็เลยเป็นการคือเพิ่นทักเฮาเฮาองค์ ก็เลยบ่บ่ลงก็มีแล้วแต่สถานการณ์เด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจกันป่าไปบ่ทั่วถึงกะขอโทษขออภัยแล้วก็สิไป เอ่อ ย้อนหลังให้เพื่อนๆพี่ๆน้องเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยกมาเป็นไรเด้อน้องเสือจังสิมันเนาะจ้ะ ขอบคุณเด้อจ้ะเด้อป้าก็สิได้ลงไลฟ์แล้วได้บัดนี้ได้เวลาแล้วขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆลูกๆหลานๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากมายนะคะป้าก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน ยายวาดบ่ได้ไปหาสองมื้อแล้วนอนแต่เว้นเมื่อย อันขัดขึ้นข้างเว้นก็ไปอยู่ขัดขึ้นทางแรงอ่ะส่วนมากสามทุ่มขึ้นไปก็สิสินอน บ่ค่อยได้ไปเพราะว่าเบิดแห้ง เสื้อสวยแท้ <laughs> มูนประลวนแล้วให้ <laughs> แล้วว่ามึงเอาไปใส่เอาเนี่ยแล้วอะ <laughs> ขอบคุณนะคะไปแล้วนะคะทุกคน